ใครเคยมีปัญหาตัดผมลูกค้าแล้วเวลาลูกค้าลุกขึ้นผมสั้นเกินไปและผมเอียงนะคะ ให้ดูคลิปนี้ค่ะ เริ่มแรกเราก็มาขึ้นฐานก่อนนะคะ สองช่อแรกเราจะตัดเสมอกันก่อนนะคะ เล็มเศษให้เรียบร้อย ทีนี้เราก็ปล่อยช่อที่3ลงมานะคะ พอถึงช่อที่3เราจะขึ้น 45 องศาขึ้นทุยนะคะ จับชิ้นเค้กนะคะ แล้วก็โน้มลงมา 45 องศา แล้วก็ตัดเศษมัน ส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะโน้มมาข้างหลังเหมือนตัดบ๊อบเทนะคะ เราจะโน้มหวีมาข้างหลัง แล้วก็ต่ำลงมาที่ 45 องศา แล้วก็ตัดสไลด์นะคะ ตัดซิกแซก ทำแบบนี้นะคะ พอถึงช่อที่4นะคะ ช่อนี้เราก็จะทำแบบเหมือนช่อที่3นะคะ ก็คือขึ้นทุย 45 องศา ทำเหมือนกันเลยนะคะ แต่ให้ระวังด้านข้าง เวลาด้านข้างเนี่ยเราจะดึงเฉียงมาข้างหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงมาข้างหลังเนี่ยผมข้างหูจะแหว่ง เพราะว่าถ้าเราไม่ดึงมาเหมือนตัดบ๊อบเทนะคะ ถ้าเราไปดึงข้างแล้วก็ตัดเลยนั่นน่ะ เวลาที่ลูกค้ายืนขึ้นน่ะ ผมจะแหว่งเข้าไปใต้หู และทีนี้เราก็จะไม่สามารถแก้ทรงได้นะคะ หรือถ้าแก้ก็คือต้องเอาฐานขึ้นไปสั้นอีก มันก็จะไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เวลาจับเราก็จะแบ่งชิ้นเค้กนะคะ แล้วก็ตัดแค่เศษมันนะคะ เวลาเราตัดเราก็จะตัดแบบซิกแซกนะคะ ให้ดูการจับนะคะ จับมาดึงโน้มลง แล้วก็ดูเศษนะคะ ตัดแค่เศษมันนะคะ ยกขึ้นโน้มลง ตัดเศษ ตัดซิกแซก มือใหม่ให้ระวังกรรไกรด้วยนะคะ ยกขึ้นโน้มลง ดูเศษ ตัดซิกแซก ทำเหมือนกันเลย ด้านข้างนะคะ จับขึ้น ดึงเฉียงมาข้างหลัง โน้มลง ตักขึ้น ดึงเฉียงมาข้างหลัง โน้มลง ดูเศษ ตัดซิกแซก ถ้าทำอย่างนี้ข้างหูจะไม่มีแหว่งเลยนะคะ ให้สังเกตดูว่าเวลาเราตัดเสร็จแล้วเวลาเก็บงาน เอ๊ะ ทำไมมันแหว่งขึ้นไปว่าอะไรเงี้ย เป็นเพราะว่าเราไม่โน้มมาข้างหลัง หรือเราไม่ดึงลงมา 45 องศา แต่เราดึงขึ้นไปตรงหรือเกิน 45 องศา ผมก็จะแหว่ง พอมาถึงช่อนี้เราก็จะแบ่งบางนะคะ ให้ตรงกลางหัวเนี่ยเราจะแบ่งบาง ให้บางที่สุดนะคะ จนเหมือนบางเหมือนเศษผมเลยนะคะ ตรงนี้จะได้เก็บสวย นี่นะคะ เอาแค่เศษออก ตักขึ้นมา ดึงโน้มลง เก็บเศษ ส่วนตรงนี้นะคะ ไม่ต้องดึงไปที่ไหนนะ เอาแค่โน้มลง เก็บเศษ เราจะดึงมาข้างหลังแค่ข้างหูสองช่อ แต่ตรงข้างหลังที่ว่าเป็นกลางหัวมาประมาณท้ายทอยนะคะ ตรงนี้เราจะดึงตรงแล้วก็โน้มลงนะคะ แต่เราจะไม่ไปเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา นี่ จับดึงขึ้นโน้มลง เห็นเศษเราก็จะตัดซิกแซก พอมาเริ่มข้างๆ เราก็จะเริ่มมีการโน้มการเอียง เอียงไปซ้าย เอียงไปขวา เอียงเพื่อไม่ให้ผมมันแหว่งข้างนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นผมมันตักขึ้นมานะคะ ตักขึ้นมา โน้มมา แล้วก็ตัดซิกแซกนะคะ ตักชิ้นเค้ก ดึงมาข้างหลัง ตัดซิกแซก ความสำคัญจะอยู่ที่จุดนี้นะคะ ตักมาโน้ม ตัดซิกแซก ทำแบบนี้ทุกช่อ แต่อยู่ที่องศาการโน้มมือนะคะ ผมจะขึ้น layer สวยอยู่ที่การโน้มองศา นี่นะคะ จับชิ้นเค้กนะคะ จับชิ้นเค้กโน้มมา เอาแค่เศษออก ทุกทรงนะคะ สุดท้ายเราจะยืนเพื่อไล่ฐานทุกๆทรงนะคะ บ๊อบเท บ๊อบ volume บ๊อบเททุย เราจะให้ลูกค้ายืนเพื่อเก็บเศษใต้ฐานนะคะ เพราะว่าเวลาลูกค้านั่งเห็นสังเกตไหมคะ ลูกค้าจะมีการเอียง การยื่นคอ พวกนี้เป็นอุปสรรคกับการตัดผมทั้งสิ้นนะคะ เวลาที่เราตัดและโดยที่เราไม่เก็บฐานตอนยืน เวลาที่ลูกค้ายืนขึ้นเราจะเห็นเลยว่าผมลูกค้าเอียง แล้วลูกค้าก็จะโทษช่าง ไม่ได้โทษตัวเองว่าตัวเองนั่งเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหรือว่านั่งหลับ เมื่อเราเป็นช่างก็คือเราเก็บตรงนี้เสร็จแล้ว เวลา สุดท้ายก็คือให้ลูกค้าลุกขึ้น เก็บฐาน เดี๋ยวเราไปรอดูก่อนตอนเก็บฐานนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ หวีลงมา ตัดเล็มนะคะ ตัดฐานไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บอีกทีหลัง เนี่ยเมื่อเวลาที่เราเก็บฐานเสร็จแล้ว เราก็จะมาขึ้น layer ด้วยการยกผมโน้มผมแบบนี้นะคะ ด้านข้างเราก็จะโน้มมาข้างหลัง การโน้มคือการขึ้น layer ผมจะไม่ทื่อนะคะ เก็บเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ เก็บเหมือนกันทั้งสองข้างก็คือหวีโน้มลง หวีกดบนหูก่อนนะคะ พยายามให้ผมนี้แนบเข้าไปที่ใต้หูนะคะ แล้วก็มาเล็มที่ใต้ฐานมันก่อน ทีนี้เราก็จะมาเช็คดูว่า แต่ละชั้นเนี่ย ผมมีเศษมีอะไรออกมาไหม อย่าใจร้อนนะคะ การตัดผม ก่อนที่จะไปเก็บฐานให้เรามาเช็คตรงนี้นะคะ การเช็คก็คือ 1ฝ่ามือหลังหัวที่ไม่เลยช่องท้ายทอยออกมานะคะ จะไม่เลยออกมา2ล็อกที่อยู่ข้างหูทั้งสองข้างนะคะ เราจะเก็บแค่ล็อกนี้ประมาณ1ฝ่ามือก็คือตามลายหัวของคนนะคะ ตามทรงกะโหลกของคน ตรงนี้จะเป็นจุดทุย ผมจะพองจะทุยก็คืออยู่จุดนี้นะคะ ให้เราจับยกขึ้นมา 90 องศา แล้วก็ตัดเล็ม เอาข้างล่างเป็นไกด์ เอาข้างบนที่เป็นเศษออก ตัดตามนี้เลยนะคะ ตักประมาณ 3-4 ช่อนะคะ เราจะไม่ขึ้น เราจะไม่ไล่ทุยจนถึงใต้หูนะคะ ถ้าแบบนี้เวลาเราปล่อยผมลงอ่ะ ผมมันจะงุ้มเข้าไป อันนี้คือการเก็บฐานนะคะ การเก็บฐานก็คือหวีลงมานะคะ หวีลงมา เห็นไหมคะ มันจะมีเศษผมที่อยู่ในเวลาที่ลูกค้านั่งน่ะ เขาจะเอียงหน้าเอียงหลัง เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยค่ะ นี่เราก็เก็บลงมานะคะ เก็บมาทีละชั้น หวีลงมานะคะ ให้ลูกค้าก้มนิดนึง แล้วดูว่าลูกค้าเวลายืนเนี่ยสรีระเขาเป็นยังไง เห็นไหมคะ มันก็จะมีซ่อนอยู่ข้างใน เก็บลงมาทีละนิดทีละนิด ฝึกทำแบบนี้นะคะ ฝึกทำให้ชิน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือก่อนตัดนะคะผม